สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีฮะ วันนี้ผมดำน้ำมาเลยล่ะ เห็นไหมครับเวลาอ้าปากมันจะมีฟองอากาศนิดนึงนะฮะ เวลาผมพูดมันจะมีฟองอากาศออกจากปาก คือมาในธีมของฟิลเตอร์ Little Mermaid อ่อนหวานสดใสน่ารักปิ๊งปังกุ้งกิ้งกิ่งกล่องแก้ว คืออยากจะให้ ฟิลเตอร์เนี่ยทำให้บทเพลงเพลงนี้เนี่ยดูอ่อนหวานสดใสขึ้นมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ วันนี้ก็ยังคงอยู่กันกับเพลงเก่าที่มีความเป็นอมตะในเนื้อเพลงอยู่เช่นเคยนะครับ สโลแกนห้องเรานะคะท่านใดที่ร้องได้ก็ขอให้ร้องนะครับท่านใดที่ร้องไม่ได้ก็มาอยู่ร่วมกับเจซี่ตรงนี้เดี๋ยวตามเพื่อนที่ร้องได้ไปติดๆโอเคเนาะ คือผมปรับทิศทางไมโครโฟนเนี่ยบางทีถ้าผมอาจจะแบบสะดุดบ้างชนไมค์บ้างอะไรให้อภัยผมด้วยเนาะ intro ขึ้นมาถ้าใครร้องได้เชิญทั้งเพลงเลยนะครับใครร้องไม่ได้ทั้งเพลงก็เชิญท่อนฮุกให้ผมเหมือนเดิมนะครับโอเคนะฮะเพลงนี้นะครับไหนว่าจะจำนะครับของสุรพลสมบัติเจริญฮะ ไหนว่าจะจำพี่เชื่อถ้อยคำแม้จำติดใจไม่ลืม ให้จำคืนหนึ่งคืนนั้นสวรรค์นั้นเคยดูดื่มแล้วใครที่ลืมถ้อยคำ ไหนว่าจะจำพี่เฝ้าเก็บงำหัวใจให้เธอผู้เดียวจะมีนางอื่นเหมือนแสงทอดแขนพี่ยังไม่เกี่ยวรักเดียวพี่จึงจดจำ จำไว้ ก็ใหญ่หัวใจเจ้าจึงไม่เกรง สัญญากับพี่เองสาบานกับพี่เองพร้อมใจให้พี่เองแล้วมาข่มเหงให้พี่ช้ำไหนว่าจะจำ แต่เจ้ากับคำหัวใจไม่จำไม่จริง ช่างลวงช่างหลอกยอกย้อนดังน้ำใบบอนกรอกกลิ้งน้ำใจไม่จริงอย่างคำ จำไว้ ก็ใหญ่หัวใจเจ้าจึงไม่เกรง สัญญากับพี่เองส สาบานกับพี่เอง พร้อมใจให้พี่เองแล้วมาข่มเหงให้พี่ช้ำไหนว่าจะจำ แต่เจ้ากลับทำหัวใจไม่จำไม่จริง ช่างลวงช่างหลอกยอกย้อน ดังน้ำใบบอนกรอกกลิ้ง น้ำใจไม่จริงอย่างคำ โทษใจไม่จำ โทษใจไม่จำ เพลงนี้นะครับไหนว่าจะจำ เวลาที่เรามีคนรักมีความรักมีคนรักในความสัมพันธ์เนี่ยเราก็จะมีคำสัญญาต่อกันอะไรต่อมีอะไรไปเรื่อย เราเองก็สัญญากับเขา เขาก็สัญญากับเราต่างคนก็ต่างสัญญาซึ่งกันและกัน เวลาที่เราเป็นคนรัก ในความสัมพันธ์ที่เรียกว่าความรักกับใครสักคนหนึ่งถ้ามีโอกาสอะนะ ก่อนที่เราจะเอ่ยคำสัญญาขอให้รู้ไว้เถอะนะครับว่าเขาจำคำสัญญาเราได้ทุกคำคุณเชื่อผมสิ เวลาที่คุณสัญญาไม่ว่าจะกับสตรีนางใดหรือคุณผู้หญิงสัญญากับคุณผู้ชายถ้าไปเจอคุณชายใจบางในส่วนเราไม่ได้ก็จำคุณได้หมดทุกคำ ถ้าคุณผู้ชายไปสัญญากับคุณผู้หญิงสุภาพสตรีท่านใด เขาจำคุณได้ทุกวินาทีของทุกอักขระทุกประโยคที่คุณเอ่ยปากได้แน่นอนเชื่อผม ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเพลงลักษณะเหมือนตัดพ้อเบาๆตัดพ้อเล็กๆไหนว่าจะจำแล้วทำไมถึงไม่จำทำไมหัวใจไม่เคร่งในคำสัญญาคำรักที่มีให้กัน ดังนั้นขอให้ทุกคู่รักรุ่มไม่ผิดไม่ใช่ JC ถ้าวันไหนผมพูดไม่ผิดคุณเข้าผิดห้องเลยอ่ะ ดังนั้นเนี่ยนะครับเวลาที่มีความรักผมขอให้ทุกท่านเนี่ย มั่นใจก่อนที่จะเอ่ยคำสัญญา ผมขอให้ทุกท่านทบทวนและคิดให้ดีก่อนที่คำสัญญานั้นจะหลุดจากปากของเราไปนะ คำพูดเป็นนายเราและเราต้อง อีกรอบ เวลาตั้งใจจะพูดมันเป็นอย่างนี้คุณเห็นสไตล์ผมไหมไม่ใช่ว่าผมไม่ตั้งใจจะคุยกับครอบครัว JC นะแต่เวลาตั้งใจพูดแล้วมันพูดผิดนะ เมื่อคำพูดเป็นนายเราเราต้องทำตามคำพูดที่มันลุกขึ้นมาเป็นนายเราจากการเอ่ยปากของเราเองครับ ต้องแนวนี้ต้องแบบนี้ผมต้องไม่ตั้งใจอะไรมากมายถ้าผมตั้งใจว่าผมจะต้องพูดที่ถูกต้องผมผิดตลอด ฝากเพลงนี้เป็นรอยยิ้มนะครับเป็นความสุขแล้วก็เป็นสิ่งที่เหมือนเข้ามาเตือนใจเราในการที่เรามีคนรักมีความรักมีคนในความสัมพันธ์ทุกคำสัญญามีคุณค่าเพราะนั่นแหละครับคำสัญญาคือนายของเราที่ให้เราทำตามคำสัญญาของเราทุกคำให้ครบครับ ขอให้เพลงนี้เป็นความสุข เป็นข้อเตือนใจ เป็นสิ่งที่ทำให้เราคิดสักนิดตอนที่เรามีคนรัก มีความรัก มีคนในความสัมพันธ์ คิดก่อนสัญญา เพราะเมื่อสัญญาไปแล้วทำไม่ได้นี่ bro ถ้าทำไม่ได้นี่เพชรเดกีรอหน้าบ้านเทใส่จานแล้วเรารอกิน ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับเพลงนี้นะครับ และขอขอบคุณท่านผู้มีอุปการะคุณนะครับ ขอบคุณทิปจากหน้าช่องตามเลขที่บัญชีที่อยู่ใต้ชื่อช่องของผมนะครับ ขอบคุณมากนะฮะ ขอบคุณทุกการแชร์เพลง แชร์คลิปนะครับ ชอบเพลงนี้แชร์เพลงนี้ ชอบเพลงไหนแชร์ได้ทุกเพลงนะครับ และขอบคุณทุกการฟังวนฟังซ้ำฟังหลายรอบของทุกท่าน ทุกยอดที่ท่านคลิกฟังเพลงของผม นั่นคือแรงผลักดันให้ผมยืนระยะมาร้องต่อในทุกวัน และทำทุกเพลงให้ดีเต็มที่เท่าที่วันนั้นผมจะทำได้เต็มความสามารถของผมครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การกดชอบนะครับ ยกนิ้วโป้งตรงคำว่าชอบเบาๆหนึ่งครั้งนะครับ ชอบเพลงไหนกดเพลงนั้นนะครับ ชอบหลายเพลงก็กดให้หมดทุกเพลงไปเลยฮะ ขอบคุณทุกการอุปการะคุณในการที่เข้ามาเป็นหนึ่งในครอบครัวของ JC นะครับ การกดคำว่าติดตาม คือการเข้ามาเป็นครอบครัวของ JC ครอบครัวใหญ่ที่มีเพื่อนพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอา ครอบครัว JC ครอบครัวนี้อบอุ่นและยิ่งใหญ่ และเป็นแรงผลักดันสนับสนุนนักร้องผู้ชายต่างจังหวัดตัวเล็กๆคนนี้ฮะ ขอบคุณท่านที่กดติดตามกันมาตั้งแต่แรกๆ จนถึงวันนี้ ไม่หนีห่างหายไม่ปล่อยมือหนีหายจากผมไปไหนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวของ JC และยินดีต้อนรับผู้ติดตามใหม่ทุกท่านที่เข้ามาในวันนี้ด้วยนะครับ สนับสนุนผู้ชายตัวเล็กๆคนนี้หน่อยได้ไหมคะ ช่วย support ผู้ชายตัวเล็กๆคนนี้ได้ไหมคะ ขอบคุณทุกการแนะนำช่องนะครับ บอกต่อชักเชิญชวนเพื่อนและคนที่ท่านรู้จักให้เข้ามาเป็นหนึ่งในครอบครัว JC นะครับ ทุกแรงผลักดันสนับสนุนที่ท่านทำให้ผมในทุกช่องทางนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างคือแรงผลักดันและดันให้ผมเดินไปข้างหน้า และทำทุกอย่างให้ดีกว่าวันนี้และวันที่ผ่านมานะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ทุกท่านมีให้กับผมในทุกช่องทางที่ทำให้ด้วยหัวใจ ขอบคุณด้วยหัวใจของ JC จาขอบ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งอย่างยิ่งใหญ่นะตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอฝากเพลงนี้เป็นความสุขนะครับ ยิ้มแย้มสดใส สโลแกนนะครับ เบื่อเมื่อไหร่มาฟัง JC ร้องเพลง เหงาเมื่อไหร่รู้สึกวันนี้ชีวิตขาดสีสัน ไม่มีใครมาพูดอะไรให้เรารู้สึกเหมือนกับชีวิตเรา ฟังเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง เข้ามาฟังผมโม้ท้ายเพลงนะครับ แล้วรู้สึกว่าต้องการเสียงหัวเราะรอยยิ้มเมื่อไหร่เข้ามาฟัง JC ร้องเพลงโอเคนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับ ขอให้ความสุขอยู่กับทุกคน สุขภาพแข็งแรงทุกเวลาทุกวินาทีนะครับ Happiness be with you นะครับ See you again next time นะ เจอกันเพลงถัดไปนะครับ บ๊ายบายนะ ยิ้มแย้มมีความสุขกันทุกวัน ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ Be healthy นะครับ บ๊ายบายครับผม แล้วเจอกันนะ